คุณวรพัฒน์ครับสวัสดีครับ
พัฒน์ใช่ไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อื
คุณวรพัฒน์เอารูปขึ้นมานิดนึงนะครับประสบอุบัติเหตุคุณประสบอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ม
ใช่ครับ
เหตุเกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่สิบห้าครับ
สิบห้ามกราเวลา
เวลาประมาณบ่ายโมงยี่สิบครับ ประมาณครับ
บ่ายโมงยี่สิบน.จุดเกิดเหตุอยู่ตรงที่
ครับ อยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลบางใหญ่ถึงหนึ่งกิโลครับ หน้าหน้าร้านท่อไอเสียครับ
ถนนอะไร บางใหญ่หน้าร้านทอยเสียนะ
ครับ
แต่มันมีภาพอยู่ด้วยนะมีภาพนิ่งอยู่ด้วยคุณทีมงานมีไหมมีมีไหม นะหรือไม่มีหรือผมไม่ได้เอาขึ้นไว้หน้าจอ
อืมน่าจะไม่มี
อืม อ่ะบินบินน้องซักก่อน
ครับทีนี้เหตุวันที่สิบห้ามกราคมแล้วพอทราบไหมเขาเป็นรถอะไรครับ
ไม่ไม่ทราบครับพอพอพอเขาสะกิดผมอะเขาชนไม่แรงหรอกเขาสะกิดผมแล้วผมเสียหลัก
อืม
เสียหลักแล้วตัวตัวผมอะหน้าผมอะไปทิ่มรถข้างหน้าอีกคันหนึ่งแล้วก็สลบ
ครับ
ของคุณมอเตอร์ของคนมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
เลยครับ ใช่ครับ
มอเตอร์ไซค์
อืม
ขับขับตามตามกันมาหรือเปล่าครับ
ตามตามคันไหนครับ
หมายถึงว่าขับรถตามกันมาเนี่ยคุณตามข้างหน้าข้างหลังก็ตามคุณมาใช่ไหมแล้วมัน
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละครับ
อืมแล้วก็ไม่รู้พลาดยังไงคันหลังก็ชนท้ายคุณก็ก็ก็เหมือนลักษณะลักษณะการเฉี่ยวชนคุณเสียหลักก็แล้วก็ไป
ใช่
ไปชนเขา
ชนอัดเอาข้างหน้า
อืม
ใช่ครับ
อัดคันข้างหน้าทีนี้สลบเลย
ใช่ครับ
เออแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็แล้วไอ้คนที่ทำให้คุณเสียหลักล้มไปชนเขาเนี่ยก็หนีเลยอย่างนั้นเหรอครับ
หนีครับครับเพราะผมรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงอะว่าคนไอ้คู่กรณีที่ชนหนีไปแล้ว
อ
อืืม
มชนหนีไปแล้วนะครับ
ครับแล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ที่บอกคุณเนี่ยครับเราสามารถติดต่อได้อยู่ไหมครับคนนั้น
ไม่ได้ไม่ได้ครับ มีติดต่อพี่วินได้คนเดียว
พี่วิน
ขับมอเตอร์ไซค์วินอยู่แถวนั้นแหละครับ
เป็นมอเตอร์ไซค์นะ อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้น โรงพักสภ.อะไรตรงนั้น
สภ.เดี๋ยวสักครู่นะครับ
คุณไปแจ้งความโรงพักไหน
บางใหญ่เหรอครับ
โรงพักบางใหญ่
บางใหญ่เหรอครับ ครับ
บางใหญ่นะแจ้งความไปแล้วก็คือเหตุการณ์ชนแล้วหนีต้องการหาคู่กรณี
อืม
ครับ
ซึ่งถ้าดูสภาพของคุณวรพัฒน์ที่เห็นหน้าจอตอนนี้เป็นไงครับ
ก็เมื่อเมื่อวานเพิ่งเข้ากัน ครับ ไอ้ แล้วก็ตรงโหนกแก้มซ้ายหัก
อืมก็สาหัสอยู่เนาะ
อืม
ครับ แล้วก็มีซี่โครงซี่โครงหักแต่คุณหมอบอกว่าซี่โครงอ่ะไม่ต้องผ่าสามารถ
ข้อมือ สิ
ไอ้ไอ้นี่ได้ครับ
สมานเองได้อ่า
สมานเองใช่ครับ ครับแต่
ซี่โครงหักอ่ากระโหนกแก้มแตกใช่ไหม
แต่แตกครับ แล้วก็เบ้าตาแตก
เบ้าตาแตกต้องผ่าตัด
อืม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องหา
ครับแล้วก็คาง คางเย็บห้าเข็ม
คาง อืมถือว่าบาดเจ็บสาหัสอยู่เลยเพราะงั้นต้องการหาคนที่เห็นเบาะแสเหตุเกิดวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมา
อืม
ถนนชื่อถนนอีกทีหนึ่งถนน
ใช่ครับ ถนน บางใหญ่อะครับแถวบางใหญ่ครับกาญจนาภิเษกครับ
ถนนกาญจนาภิวงถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับช่วง
อาจารย์พิเศษ
ใช่ครับ
ก่อนถึงโรงพยาบาลบางใหญ่
โรงพยาบาล ครับ
มุ่งหน้าไปทางไหนเนี่ยไปทางตลิ่งชันหรือจะไปทางสุพรรณ
มุ่งหน้าไปนนท์ครับ
ไปทางนนทบุรี
ผมจะไป ใช่ครับ
อืมเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับวันที่สิบห้าใครพบเห็นเบาะแสแจ้งคุณวรพัฒน์เบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
สองสี่หนึ่งเจ็ดห้าสองห้าครับ
เจ็ดห้าสองห้านะครับ เฟซบุ๊ก คุณชื่ออะไรครับ
วรพัฒน์เฮงมักภาษาไทยเลยครับ
วรพัฒน์นามสกุล
อืม
เฮงมักครับ
เฮงฮอนคูกนะเฮงมักนะ
ครับ
อ่าเผื่อใครแจ้งใครพบเจอปั๊บเนี่ยช่วยเข้าไป inbox บอกข้อมูลน้องเขาหน่อยนะครับช่วยกันนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นกรณีชนแล้วหลบหนี
อืม ใช่ ครับ
นะครับซึ่งอันนี้มันก็จะเกี่ยวเนื่องกับความรับผิดนะครับทั้งอาญาทางแพ่งแล้วก็พรบด้วยนะ
อืม
นะครับพรบที่ต้องชดใช้
ไม่รู้ไม่รู้แถวนั้นมีกล้องวงจรปิดอะไรไหมครับแถวหน้าร้าน
ก็
ท่อไอเสียเนี่ยแถวนั้นนะฮะ
มีครับแต่ พี่ชายผมไปถามแม่ค้าแถวนั้นแล้วเขาบอกว่ากล้องส่งไม่ถึงถนน แต่แต่
อ๋อ
อืม
กล้องกล้องตัวที่ส่งถึงถนนที่ว่า มีมีคนพบเห็นว่ารถคันที่ชนผมอะ หลบหนีเข้าไปข้างซอยโรงพยาบาล ทีนี้ไปถามผู้ใหญ่บ้านแถวนั้นแล้วเขาบอกว่ากล้องตัวไอ้ตรงเนี้ย เสียมานานแล้วครับ
อืมก็เลยไม่มีเบื้องเบื้อง
อืม
ใช่
ต้นยังไม่เจอก็ต้องอาศัยสายตาสับปะรดใครที่เห็นเหตุการณ์ต้องมีแหละวันนั้นเพราะกลางวันแสกๆเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
บ่ายโมงยี่สิบโดยประมาณ
ครับ
อืม
ประกาศแจ้งไว้ตามนี้คุณวรพัฒน์ครับถ้าใครพบเห็นเบาะแสในวันนั้นนะครับวันที่สิบห้ามกราคมบ่ายโมงยี่สิบนะครับถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกทางมุ่งหน้าไปทางนนทบุรีก่อนถึงโรงพยาบาลบางใหญ่
อืม
มีรถคันหนึ่งเขาจะเป็นรถอะไรคิดว่าเป็นรถอะไร
น่าจะเป็นรถเก๋งครับ
อ่ารถเก๋งไปเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ของคุณแล้วก็
อืม
ครับ
ไปชนอัดกับรถอะไรนะ
ผมก็ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมไปไม่อ่านกับรถอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมมารู้ว่าผมไปชนท้ายเขาแล้วคนที่ว่าพลเมืองดีเขาบอกว่า เขาไม่เอาเรื่องผมเขาบอกว่าเห็นน้องเจ็บเยอะแล้วพอดีเขาเขามีประกันชั้นหนึ่งเขาก็เลยเรียกประกันเขามาครับ
อืม อ่าโอเคโอเคเขาก็ไม่ผิดอะไรล่ะนะของเขา
อื ม ครับ
ครับ
อะนะอืมเราจริง
ครับแล้วก็เขาเห็นผมเจ็บเยอะเขาก็เลยไม่ได้เอาเรื่องอะไรครับ
ๆใช่จริงๆเราก็ไม่ผิดต่อรถคันหน้าเพราะว่าข้างหลังที่ชนเรานั่นคือคนที่กระทำความผิดนะครับ
อืม
ครับ
ก็ประกาศไว้ตามนี้นะหวังว่าจะมีคนที่พบเห็นเหตุการณ์
ครับ
ครับ
และเข้าไปแจ้งข้อมูลทาง เฟซบุ๊ก ของวรพัฒน์ภัทระนะวรพัฒน์เฮงมักนะครับเข้าไปบอกน้องเขาหน่อยนะครับให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
อืม
ช่วยช่วย